หลังจากที่หญิงสาวชาวจังหวัดกระบี่ค่ะ ถูกสุนัขกัดส่งผลให้บานปลายค่ะทำให้หญิงสาวรายนี้นะคะ โชคร้ายค่ะ ต้องตัดขาทิ้งทั้งสองข้างค่ะ ความคืบหน้ากรณีนางสาวภัทรวดีนินอุปถัมภ์อายุ 23 ปีชาวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ถูกสุนัขกัดค่ะ จนอาการบานปลายจนต้องส่งตัวไปรักษาถึง 4 โรงพยาบาล สุดท้ายต้องถูกตัดขาทั้งสองข้าง ล่าสุดค่ะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แต่ยังไม่ทราบอาการแน่ชัดถึงสาเหตุที่แพทย์ต้องตัดขาว่ามาจากอะไรกันแน่ ล่าสุดนางสาวสุภาวดีแก้วกำยานแม่ของนางสาวภัทรวดี ซึ่งเดินทางมาเฝ้าลูกสาวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ได้เผยถึงความคืบหน้าอาการของลูกสาวว่า ขณะนี้อาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีกำลังใจที่ดี รวมทั้งรับกับสภาพที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเรื่องการรักษาทางโรงพยาบาลยังไม่แจ้งมา แต่ครอบครัวก็เริ่มมีภาระโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายจากการเดินทางไปกลับจังหวัดกระบี่ มายังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งหากผู้ใจบุญและจะช่วยเหลือทางครอบครัวก็ยินดี โดยบริจาคได้ที่บัญชีของนางสาวสุภาวดีแก้วกำยาน ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเขาพนมจังหวัดกระบี่ หมายเลขบัญชี 42100286-8 ในขณะที่สาเหตุที่ถูกตัดขาและญาติยังข้องใจอยู่นั้น แพทย์ผู้ทำการรักษายังติดภารกิจรักษาผู้ป่วยสำคัญอยู่ แต่ก็พร้อมที่จะชี้แจงทุกกรณีค่ะ เพื่อให้ญาติสบายใจ และคลายข้อสงสัยจากสังคมในวันสองวันนี้ค่ะ